รีวิวบรรยากาศร้านอาหารลมเย็น และการอนุรักษ์ของเก่าโบราณโบราณนะครับ สวัสดีครับ
D J.
สันสนคนชอบเที่ยว ภูมิใจนำเสนอ บันทึกการเดินทาง สนุกสนานไปกับคนชอบเที่ยว เราลงจากเขาพึง นะฮะเข้าเขตพื้นที่ จังหวัดอุตรดิตถ์
พ่อหลวง
นะครับ ยังไม่ได้ทานข้าวเที่ยง นะครับเดี๋ยวเราจะไป แวะ ร้านลมเย็น ถ้า ไม่วิ่งเลย เพราะว่าร้านลมเย็น
เทศบาลเมืองแพร่ค่ะ
ร้านลมเย็นจะอยู่อีกกว่างขวา นะครับ ตอนนี้เรามาถึง ร้านอาหารลมเย็นนะครับอยู่ด้านหน้าเราคนคึกคักมากเลยล่ะร้านนี้ นะครับอยู่ริมถนนหมายเลขสิบเอ็ด นะฮะเขตอุตรดิตถ์ นะครับลงจากเขาพึงมาสักระยะหนึ่ง นะฮะ เราก็จะถึงร้านอาหาร ลมเย็น คุณแม่นำไปนู่นแล้วล่ะเดี๋ยวไปดูที่มีอะไรน่าทานบ้างนาฬิกาโบราณเนาะ แต่เขายังเดินอยู่นะเนี่ยบ่ายทุ่มอยู่เนี่ย ตอนนี้เกือบบ่ายโมงแล้วถ้ามีน้ำพริกเป็นชุดเลย ไม่รู้คุณแม่สั่งอะไร อ่าอะไรดีคุณแม่ มีอะไรนะผัดเห็ดเหรอ ผัดเห็ดผัดกะหล่ำ อันนี้ผัดอะไรนะข้าวหัวไชโป๊ใช่ไหมแม่ กับมะเขือ นะครับหัวไชโป๊กับมะเขือ อ่า เท่าไหร่นะแม่ อ๋อร้อยหนึ่งพอดีใช่ไหม สองอย่างห้าจานละห้าสิบบาท ช้อน นะฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศในร้าน ลมเย็นนะครับ นะคนคึกคักมากนะฮะร้านนี้ ด้านหลังก็ภูมิทัศน์สวยงามมากเลย มากเลยไม่เหลือเลย นะครับ อันนี้น้ำ กาแฟนะน้ำมะนาว นะฮะค่าเครื่องดื่มไอคอฟฟี่ ไอคอฟฟี่เจ็ดสิบห้าบาท เป็นกาแฟ ใส่น้ำผึ้งผสมมะนาว กินแล้วก็แปลกๆดี นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภูมิทัศน์ภายในร้านลมเย็นนะฮะก็ทำสวย นะฮะมีน้ำตกมุมเล็กๆไว้ให้ด้วยน้ำตกจำลอง สวยงามนะมีเรือนทรงไทยเก่าๆด้วยนะครับ สวยมาก มุมนี้ก็สวย นะฮะ เรือนลมเย็น มีไฟทุยด้วยนะครับ สวยมากคนปั้นก็ปั้นเก่งจังเลย บ้านลมเย็นอนุรักษ์ ของ โอ้ นะฮะลมเย็น นะฮะสามล้อเก่าๆคันเก่าๆนะฮะ ดูนะฮะมีล้อเฟียนด้วย นะครับ บ้านลมเย็นอนุรักษ์ของเก่า โอ้เก่านะติดอยู่โชว์อยู่ข้างผนังนั่นน่ะ นะฮะจะเห็นเลยนะฮะ ของเก่าๆ ติดโชว์อยู่ เข้าใจว่าด้านในคงแสดงอะไรไว้เยอะๆ ของเก่าๆเยอะเลยนะครับ จักรยานนั้นใหม่เนาะ สวยน่าดูเลย นะฮะสะสมของเก่าเยอะจริงๆบ้านลมเย็น นอกจากทานอาหารแล้วยังได้รับชม ของเก่าๆโบราณ สะสมมาเยอะมากเลย นะครับมีความหลากหลาย ปรับภูมิทัศน์ได้สวยงาม นั่นนะช้างน่าสนใจเนาะ สวยนะครับ รถคันนี้ก็เท่นะ เป็นรถไม้ ฮะเป็นรถถีบ นะครับ ดู นะฮะ มีอยู่นี่ฮะ เห็นไหมฮะที่ถีบ จะเป็นพวงมาลัยฮะมีไฟ เท่นะครับ อันนี้เท่ สวย รูปทรงไม้ สวยงามมากลมเย็น ของเก่า นะครับ นี่ก็ทำเป็นซุ้มเลยนะ เดินเข้าไปเยี่ยมชม อาคารต่างๆ เห็นไหมฮะ อัญชัน ดอกอัญชัน เห็นไหมฮะ สวย เชิญชมของเก่า นะฮะส่วนใหญ่ก็ การดำรงวิถีชีวิต ของคนเก่า นะฮะดูนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นนะ เห็นไหมครับ สวยงามเก่า นะฮะ ดูนะครับนี่อีกอาคารหนึ่ง นี่ก็เก่าของเก่า อยู่ด้านใน เห็นไหมครับ ใครก็ไม่ค่อยรู้จักอ่ะ ดูสิ นี่เป็นล้อๆอ่ะ นะ สมัยก่อนนะเป็นล้อ ล้อเฟียนได้ไหม ใส่ดุม ใส่ล้อผานคันไถ แอบ นะครับ โอ้ หายาก นะฮะ เห็นไหม นี่ส่วนหนึ่งของเฟียนนะนะ นะข้างๆมันใช่เนาะ รถไถ ก็มีความหลากหลายเป็นของเก่าแต่ละชิ้น อาจจะยังไม่ได้นำมาประกอบลมเจ้าของนะลมเย็น เขาเป็นนักสะสมของเก่าดีจริง นะครับ ท่านที่ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กิ้งๆให้ด้วยนะครับ นะฮะ เส้นทางการเดินทาง จากจังหวัดน่าน นะกลับกรุงเทพ นะฮะแวะทานอาหาร กลางวัน ที่ร้านลมเย็น ก็ร่วมบ่ายโมงละ นะครับ อาจจะถึงเทพอีก คงใช้เวลาอีกหลายชั่วโมง นะฮะอาจจะเป็นค่ำๆก็กลับเรื่อยๆนะครับท่านเห็นช้างไหมฮะ สวยมาก ไอเดียดีนะฮะเขาใช้เรือเป็นรางเลยนะฮะ นี่ครับนี่นะฮะ เห็นไหมฮะ ใช้เรือนะฮะเป็นลำรางรับน้ำล้างมือ แทนอ่างเลยนะครับ
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่นะครับ
น้ำลึกสองเมตร ต้องระวังด้วย
นะฮะลึกจริงนะครับ น้ำตกจำลอง นะฮะโอ้ปลาคาร์ฟเขา สวยงามอ่ะ
อันนั้นดอกมันหรือว่าอะไรเพราะตอนนี้
อืม สวยนะ
อืม
เขาประดับไปสวยมาก นะ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again.
Your love is all I ever need. Never knew this love can make my heart beat. You, you hold my world again. Your love is all I ever need. No one else will fill my heart like you do. And there's no more fears left in me. I can see you light my way, and you're always near. There's nowhere I could be. All I need is you. Feels like I can make it more than I deserve. You gave all to me so I can come closer to you. Take me in your arms and hold me. With your love, find my rest and I can see you lead me. You, you make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew
อย่าลืม
love can.
กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกริ๊งกริ๊ง ขอขอบคุณมากครับ และโปรดติดตามตอนต่อไป